เอ้ย
เร็ว
ไปไกลแล้ว
A few moments later.
ได้กระสูบประโคมมาได้ดอกไม้หรอก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตีนขมับแม่ง
ตรงนั้นแหละขวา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 เยอะไป
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายตัดได้เออนั่นแหละ
หมดแล้วหมดแล้วกูไม่ได้แดงแล้วพอเถอะ
ไอ้นี่บอกว่าหมดแล้วความหวังกูเนี่ยหมดแล้ว เออนั่นแหละตรงเลย
ถอยหลังคิดถอยหลัง
เออเออสไลด์หน่อยสไลด์หน่อยเออช้อนเอาไม่ได้ เออตรงนี้แหละ โอ้
เริ่ม
เออยี่สิบบาท
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ไปเพื่อนหน่อยเดี๋ยว
รอบที่สามใช่ไหมต่อไป
สองสาม
เออ
เอาตัวหายลองดูลองดูเผื่อมันหมานเชื่อกู
เออ เออหนึ่งใบ
ได้แล้วหนึ่งใบโอเค อย่าทำร่วงนะ
แล้วเออ
ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งริม
มาด้วยแต่ไม่
ใช่อย่าง
เอาแก้วนี่เอา
สี่ห้า
ไอ้กระเป๋าน่าจะหกวัน
อย่าเพิ่งเปิด สองสอง
เพื่อน
มึงดีมากทุกคนเลยอ่ะปีนี้มา
เดี๋ยวมึงแก่นะ
ไปโขนก่อน
สี่
ที่สี่
เดี๋ยวมึงแกะอ่ะทำไว้ก่อน
อันนี้รางวัลเล็กอันนี้รางวัลเล็กอันนี้ก็รางวัลเล็กรางวัลเล็ก
โอ้ยคัดออกแค่นั้น
เอาแล้วนี่รางวัลใหญ่
เฮ้ยมาลุ้นด้วยกันดีวะพรุ่งนี้ได้เงินแล้วก็ดีแล้วเว้ยอะไรวะ
สูงสุดอ่ะสามพัน
สามพัน
เป็นปริญญา
พันสี่พันห้า
พูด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 
น่าจะได้สามพัน
ใครวะได้สามพัน เอารถแบบ
พันห้า
สามพันสามพัน
สองพันห้าโอ้โห
พันห้า
สองพันห้า
สามพันอยู่นู่นนี่ล่ะ
สองพันครับ
โอ้โห
ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลา
มาสามพันอ่ะ
โอ้
โอเคครับ
ดีแล้วดีแล้ว
พี่กระเป๋าได้เท่าไหร่พี่
พันห้า บอกเพิ่มค่าห้องสองร้อย
ว่าเราได้จากบ้านแล้วไงมานั้น
เอาเอาดีนะ ไปค่าเด็กพอดีเลย ไปค่าเด็กพอดีเลย
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปหน่อยมารวม
แล้ว
มามามาเด็กๆเด็กๆด้วย
แม่ขอหารอยค่าเตือนกลับบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ เออ
แต่ยัง
ได้
แล้วก็ไม่หันมาด้วย
อันนี้วิดีโอ
ปัง